สวัสดีค่ะ SROOU Story วันนี้เราจะพามา vlog ซื้อของเข้าบ้านนะคะที่ซูเปอร์มาร์เก็ตก็คือวันนี้เลือกเป็นแมคโครนะคะเพราะว่าใกล้บ้านที่สุดแล้วแล้วก็มีของครบครันนะคะก็วันนี้จะเน้นเป็นซื้อผักแล้วก็เครื่องปรุงนะคะแล้วก็เป็นพวกหมูเห็ดเป็ดไก่ทั่วไปธรรมดานะคะก็ลองไปดูกันว่าเราจะพาไปซื้ออะไรบ้างนะคะก็จะมีพูดสอนเพิ่มนิดๆหน่อยๆว่าเลือกของอะไรยังไงแล้วสุดท้ายเดี๋ยวเอาไปห่อให้ดูนะคะแต่บางอย่างคือเรามีอยู่ที่บ้านอยู่แล้วก็ไม่ได้ซื้อแบบเต็ม steam ขนาดนั้นของแต่ละอย่างที่แบบควรที่จะกักตุนในช่วงนี้ต้องกินอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นอาหารออกแนว healthy นะทุกคนแต่ว่าก็จะมีบ้างที่เราแบบเอออยากกินจังซื้อไปแล้วก็มีของบางอย่างที่เรามีอยู่ที่บ้านอยู่แล้วก็อาจจะเอามาถ่ายรวมๆหรือว่าถ้าใครอยากรู้ว่าเฮ้ยหนูอยากกินอันนี้จังเลยถ้าเป็นของคีโตต้องกินตัวไหนคะถ้าเป็นของ low carb ต้องกินตัวไหนดูฉลากยังไงนะคะก็ลองพิมพ์คอมเมนต์ไว้ข้างใต้นี้อาจจะมีการทำ vlog เพิ่มเพื่อแบบตอบคำถามทุกคนนะคะว่าแนะนำตัวไหนสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นยังไงบ้างรสชาติเป็นยังไงนะคะเป็นแบบมา haul ให้ดูหรือว่าพาไป vlog นะก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ข้างใต้ได้เลยถ้าใครชอบคลิปแนวนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะช่องอู๋เนี่ยจะพาทุกคนผอมไปด้วยกันนะคะ โอเคไปดูวันนี้ไปแมคโครนะคะ เยอะมาก ขอถ่ายแบบไม่เห็นหน้าใครนะคะก็คือเริ่มต้นเนาะก็จะไปโซนผักก่อนอย่างแรกเลย โซนผักเนี่ยนะคะก็คือจะเริ่มต้นด้วยอ่ะการดูผลไม้อะไรทั่วไปแต่ว่าเราไม่ค่อยเป็นคนที่กินผลไม้เท่าไหร่ก็ไปโซนผักเป็นอย่างแรก ถ้าสำหรับคนลดน้ำหนักนะคะถ้าอยากกินผลไม้ก็คือควบคุมปริมาณเอาได้เพราะว่ายังไงผลไม้ก็คือน้ำตาลเนาะถ้ากินเยอะเกินไปก็คือไม่โอเคเอ้ยตรงนี้มีอะโวคาโด คนเยอะมากก็จะไปที่โซนผักนะคะ เอาผักใบเขียว แม่เอา หัวหอม ผักใบเขียว หัวหอม หัวหอมหัวหอม ผักใบเขียว มะเขือเทศ
หลังจากตรงนี้ไปเราจะพากย์ล้วนๆนะคะ เพราะว่าเรารู้ว่าทุกคนอื้ออึงกับเสียงบรรยากาศรอบข้างมาก คือพอดีเราลืมหยิบกล้องไปนะคะ เราใช้มือถือถ่าย อันนี้ก็คือกำลังให้คุณแม่เลือกพวกผักใบเขียวนะคะ ผักสลัดต่างๆ คือกินได้หมดค่ะ เพราะว่าผักใบเขียวเนี่ยจะไฟเบอร์เยอะนะคะ ส่วนต่อไปก็คือเป็นหัวหอม อันเนี้ยคือใช้ทำเมนูอะไร มันก็จะมีรสหวานขึ้นมา เพราะฉะนั้นอยากให้มีติดบ้านเอาไว้ แล้วก็ใช้วิธีการนับคาร์โบไฮเดรตนะคะ สำหรับสายคีโต ถ้าสาย low carb ก็คือกินได้สบายมากๆเลยนะคะ มาต่อกันนะคะ หลังจากที่เราได้หัวหอมแล้วนะคะ เอาไปเก็บก่อน ทุกคนน่าจะเคยได้ยินเรื่องผักหลากสีเนาะ มะเขือเทศเป็นอีกอย่างหนึ่งที่คาร์โบไฮเดรตต่ำแต่ให้วิตามินแร่ธาตุค่อนข้างเยอะมาก เพราะฉะนั้นควรมีติดบ้านอย่างยิ่งนะคะ ลูกเล็กลูกใหญ่ได้หมดเลย หนึ่งร้อยกรัมมีคาร์โบไฮเดรตแบบที่เป็นลบใยอาหารแล้วแค่แบบสามอะไรเงี้ย คือควรซื้อตุน ต่อมาเราจะพาไปโซนอาหารแช่แข็งนะคะ คือในช่วงเนี้ยเชื่อเลยว่าทุกคนน่ะต้องมีตุนติดบ้านไม่ว่าจะเป็นพวกปลากุ้งหมูสไลด์ต่างๆนะคะ เพราะว่าออกไปตลาดนี่คือเสี่ยงมากๆนะคะ มีตลาดแถวบ้านเราปิดไปเยอะมากแล้วนะคะ ก็สามารถเลือกเป็นแบบนี้ได้
เดี๋ยวเรามาโซนนี้คนไม่ได้เยอะมาก คือจะเป็นพวกแบบเครื่องปรุงทั่วไปนะ
อ่ะปิดอีกรอบนะคะ เพราะว่าน้องอิงกำลังร้องเพลงอยู่นะคะ ก็คือพอเรามาตรงโซนเนี้ย เราพูดว่าให้ดูเครื่องแกงที่มันไม่มีส่วนผสมของน้ำตาล เพราะว่าแต่ละยี่ห้อค่ะ เขาจะมีแต่ละอันที่แบบว่าไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลอยู่ คือเราสามารถคะยี่ห้อได้ไม่จำเป็นต้องจำว่าเป็นยี่ห้อไหนนะคะ ให้ดูที่ฉลากเลยเน้นๆไปที่การลดปริมาณของน้ำตาล แล้วก็เลี่ยงพวกน้ำมันพืชนะคะ พวกขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดที่ใส่เข้ามานี่คือได้หมดเลย อันนี้คือเรากำลังสาธยายให้ฟังว่าถ้าเป็นของน้ำใจเนี่ยค่อนข้างที่จะมีอันที่แบบทานได้เยอะมากๆนะคะ
นี่ก็เอาไปทำได้หลากหลายเมนู พวกแบบพะแนงอะไรพวกนี้นะคะ ลองดูที่ฉลากเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่น้ำมันพืชอะไรพวกนี้ค่ะ ต่อไปเป็นโซนเครื่องปรุงต่างๆ ก็คือจะเป็นแบบพวกแบบอะไรพวกนี้คือมันออร์แกนิกอยู่แล้ว มันคือจะเป็นแบบทั่วไป เป็นพริกไทย เป็นอะไรอย่างงี้ ก็คือกินได้หมดเลยนะคะ เออ ถ้าคนที่กินคีโตก็อาจจะแนะนำเป็นเกลือชมพู แต่เราชอบกินแบบบดๆนะดีกว่า ในช่วงแรกๆอะค่ะควรกิน เพราะว่ามันแบบขาดโซเดียม เวลาร่างกายเราไม่อุ้มน้ำเนาะ มันก็จะทำให้แบบเวลากินน้ำเยอะๆก็โซเดียมก็จางไป เฮ้ย อันนี้จะบอกว่ามัสตาร์ดอันนี้กินได้ค่ะ เพราะว่าพอพลิกดูด้านหลังเราจะเห็นว่ามันไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลใดๆเนาะ ก็คือกินได้เลย เฮ้ย แพ็คนี้คุ้มนะทุกคน แต่เรามีอยู่แล้วไม่ค่อยได้กินด้วยมัสตาร์ด
ฮันแน่เราว่าทุกคนที่ไปแมคโครจะชอบไปดูโซนนี้นะคะ เพราะว่ามันน่ากินมากๆ ก็คือถ้าสมมติว่าจะเลือกจริงๆอะค่ะ ขอให้เป็นอันที่แบบว่ามีบอกว่ามีอะไรบ้างในส่วนผสมในการหมักอะค่ะ แล้วเราก็จะเลือกได้ว่าเอออันนี้มันแบบเป็นสไลด์มาเฉยๆไม่หมักก็อยากให้เลือกเป็นแบบนั้นมากกว่า หรือว่าถ้าไม่สะดวกใจดูฉลากไม่เป็นก็ไปโซนที่เขาเป็นของสดเลย คือมันจะง่ายมาก
โซนนี้ไม่ต้องเข้าเลยนะทุกคน เพราะว่าอาหารแปรรูปในช่วงลดน้ำหนักนี่คือไม่ควรกินเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าหนึ่งคือพลังงานโปรตีนอะไรพวกนี้มันจะมีแป้งผสมมาด้วย อันนี้เราพามาดูวิปครีมค่ะ วิปครีมที่จะใช้ก็คือให้เลือกเป็นแบบที่เป็นแบบเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครีมอะไรเงี้ยกินได้นะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เจออันที่แบบว่ามีน้ำตาลก็คือหลีกเลี่ยงเนาะ ต่างๆ เนยให้เลือกเป็นเนยแท้ อันนี้ดูง่ายมากๆ คือวิธีการก็คือมันจะดูที่เขียนว่า อันนี้ เพียว ครีมมี่ อย่างนี้ เพียวนะคะ ก็คือกินได้เลย ก้อนหนึ่งนี่คือกินนานมาก เราชอบเป็นแบบอันเนี้ย โห โคตรคุ้มอ่ะ อืม แล้วก็ชีส โอ้ ชีสเนี่ยมีคนถามตลอดชีพตลอดไป พลิกดูด้านหลัง ถ้าเขาเขียนว่า name sheet ทุกคนเห็น name sheet ยัง ถ้าเขียนว่า name sheet ก็คือได้ ก็คือได้เลย แต่ใดๆก็คือต้องควบคุมปริมาณเห็นไหมว่ามันมีปริมาณแฟตไขมันโปรตีนก็ใช้วิธีการควบคุมปริมาณเอา อันนี้ชีสเราไม่ค่อยได้กินเหมือนกัน <laughs> เลยไม่ได้กักตุนครีมชีส คนที่กินขนมคีโตก็คือจะชอบมากๆนะคะ ครีมชีส อ่ะ ให้ดูพลังงานเนาะ คือจะเป็นส่วนผสมแบบครีมชีสอะไรอย่างเงี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะมี fat เยอะมาก เพราะฉะนั้นก็ต้องควบคุมปริมาณดีๆ กรีกโยเกิร์ตนะ ถ้าเราเชียร์เลยก็คือจะเป็นอันนี้นะคะ เป็นบาเกอเรีย ให้ดูค่าสารอาหารตรงนี้ค่ะ เขาจะมีบอกอยู่ ตรงนี้มีฉลากบอกตรงนี้ ก็คือควบคุมปริมาณนี้เป็นแบบกรีกโยเกิร์ตแท้ๆนะ แต่ถ้าใครเลือกกินเป็นแบบนี้ ตัวเองจะเห็นน้ำตาลมันจะต่างกัน เห็นไหม คาร์โบไฮเดรตมันจะสูงขึ้นเยอะมาก
คือวันที่อู่ไปคือคนเยอะมากจริงๆค่ะ อันนี้คือเรามาเช็คว่าคุณพ่อซื้ออะไรไปบ้างจะได้ซื้อไม่ชนกันเนาะ ก็ไข่นะคะ ซื้อได้ทุกบ้านอยู่แล้ว ทุกคนควรมีไข่ติดบ้าน แต่ว่าสิ่งที่เราจะนำเสนอในวันนี้นั่นก็คือ เส้นแก้วเส้นบุกนะคะ เราจะมาชี้เป้าบุกที่เรากินแล้วรู้สึกว่าแบบ อืม กินง่ายที่สุดแล้ว เราหาซื้อได้ในแมคโครนะคะ เราลุ้นมากเพราะว่ามันชอบหมดนะคะ โซนนี้เลยก็จะเป็นกล่องสีชมพูนะคะ นี่เราซื้อมาหนึ่งแพ็คแล้วมันจะมีสองกล่อง มันแบ่งกินได้ประมาณสี่ครั้งอะค่ะ ราคากำลังดีเลยนะคะ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้
ส่วนเส้นแก้วต่างๆก็คือทานได้ ถ้าเป็นบุกคือทานได้หมดเลยนะ วิธีการดูฉลากก็คือง่ายมาก ส่วนใหญ่มันจะเป็นไฟเบอร์แทบไม่ต้องนับอะไรเลยค่ะ เอาตามนี้ได้เลยเนี่ย แอบหนีมาโซนนี้ก็คือโซนเครื่องดื่ม มุ่งตรงมาเลยนะคะ สิ่งเดียวที่เรากินได้ก็คือเป็นพวกนี้ค่ะ ดอยคำ กุเจียวหลาน น้ำเต๊ะ นี้ แล้วก็อันนี้ไม่ได้นะ เซฮาย แต่ว่าไม่ได้นะคะ <laughs> สามตัวนี้เท่านั้น ถ้าเราชอบที่สุดก็คือเป็นอันนี้ เดี๋ยวซื้อไป ซื้อไว้ดีไหม ที่บ้านมีเยอะมากอะ ไม่ซื้อละกัน <laughs> พามาดูเฉยๆว่าอันนี้กินได้นะคะ ส่วนอื่นๆบายบายเลยนะ คือแบบน้ำตาลเยอะมาก คือถ้าจะกินก็คือต้องแบ่งกินทีละน้อย
กลับมาพากย์อีกรอบนะคะ เพราะว่ามีคนอยู่บริเวณนั้นเราก็เลยไม่กล้าพูดอะไรนะคะ อันนี้คือที่เราแนะนำนะคะ คือเป็นนมพืช นมพืชที่เรากินก็จะมีสองตัวมีพิตาชิโอกับแอลมอนด์นะคะ ซึ่งทั้งสองรสก็คือจะเป็นรส unsweet แต่ว่ารสต่างๆของสองแบรนด์นี้คือเรากินหมดเลยนะ
นี่คืออร่อยหมดเลยนะ
อร่อยทุกรสเลยแล้วก็แบบชาไทยนี่คืออร่อยมาก
เนี่ยเราชอบมากนมพืช ต่างๆดีงามโควิดหลายๆคนอาจจะอยากกักตุนนะคะ
ก็คือแนะนำเลยว่าควรมี
ก็คือจะมีพวกแบบทูน่าใช่ไหม เอาไปทำแบบสาหร่ายอะไรอย่างงี้ได้ ก็จะมีทูน่าในแบบ ในน้ำแร่นะคะ น้ำมันถั่วเหลืองไม่เอา เอาน้ำเกลืออะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย ก็คือกักตุนดีให้โปรตีนด้วย ถือว่า work ส่วนอาหารกระป๋องอื่นๆเราไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะคะ ก็คือเน้นไปที่แบบ อ่ะ มี เอ่อ <laughs> อันนี้คือเป็น ปลากระป๋องเนาะ แต่ว่าที่เราแนะนำก็คือเป็น ปลาอายำนะ มันจะแบบไม่ใส่ผงชูรสอะไรเงี้ย แต่ถ้าจะกินอื่นๆก็อาจจะเลี่ยงน้ำลงนิดหน่อยได้ แต่ว่าเราแนะนำเป็นอายำดีที่สุดเนาะ แต่เครื่องปรุงที่เราหยิบมานั่นก็คือเป็นน้ำปลานะคะ ที่บ้านเราใช้อันนี้เลย ส่วนอ่ะ อันนี้อยู่ใกล้ๆน้ำมันหอยจะบอกว่าในท้องตลาดทั่วไปไม่มีนะคะ น้ำมันหอยที่แบบไม่ได้ใส่น้ำตาล คือมันอาจจะต้องไปซื้อใน Shopee เอา แต่ว่าเราส่วนตัวก็คือตัดทิ้งไปได้เลย เพราะว่าการปรุงน้ำปลาอย่างเดียวก็ยังทำให้มีรสชาติได้ แต่ว่าถ้าใครยังทำไม่ได้ก็ช้อปปิ้งใน Shopee ไปเลยนะคะ ง่ายที่สุด มายองเนสถ่ายให้ดูว่าถ้าสมมติว่าใครไม่ได้กินคีโตอะค่ะ ลองดูเป็นแบบ ของยี่ห้อนี้ แต่ว่าเนี้ยคือจะบอกว่าน้ำตาลเยอะมาก จำยี่ห้อนะ แล้วลองไปหาดู มันจะมีตัวที่แบบไม่มีน้ำตาลอยู่ แต่มันไม่ใช่ตัวนี้นะ ก็จะเป็นอย่างเงี้ย แล้วพลิกดูข้างหลัง ถ้าไม่มีน้ำตาลก็คือโอเค นี้มาโซนถั่วนะคะ ถั่วก็ถือเป็นไขมันดีทั่วไปที่เราควรจะกักตุนเหมือนกัน คือค่อนข้างจะโอเคมากๆนะคะ นมหยิบตรงนี้ได้เหมือนกันนะ เราเชียร์เป็นอันเนี้ยไม่หวานนะคือดีสุด แล้วก็โกโก้นะคะ เดี๋ยวพาไปดู โกโก้ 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 โกโก้เราแนะนำเป็นพวกอย่างเงี้ยค่ะ คือถูกมากๆเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แท้ ไม่ต้องไปกินโกโก้คุมหิวใดๆ คือถ้ามันเป็นส่วนผสมของโกโก้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็เอาไปใส่พวกสารให้ความหวาน แค่นี้เราก็สามารถกินเป็นเครื่องดื่ม แล้วก็ลดปริมาณน้ำตาลจากเครื่องดื่มที่เราเคยกินเยอะๆได้แล้ว แค่นี้เลยทุกคนจริงๆ นี่เป็นโซนของแพง คือแบบ พวกซอสมะเขือเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าใครอยากได้เข้มข้นก็คือเป็นตัวนี้ไปเลย มันก็จะไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลผสมใดๆ แต่อื่นๆนะคือมีหมดเลยนะ ทุกคนต้องเลือกดีๆ อ่ะ มายองเอ มัสตาร์ดตรงนี้เราสอนไปแล้วว่าแบบให้ดูตัวที่ไม่มีน้ำตาล ถ้าเป็นซอสพริก คือมันกินได้นะ แต่ส่วนตัวเราไม่ค่อยชอบเลย คือกินแล้วแบบทิ้งอ่ะ ก็เลยไม่ได้แนะนำให้มือใหม่ซื้อนะคะ เพราะรสชาติค่อนข้างกินยาก ไปซื้อของดอยคำดีกว่า เอาแปะรูปไว้ให้ ไปหาซื้อใน Shopee เอาเนาะ อันต่อไปเป็นพวกน้ำมันนะคะ เดี๋ยวข้าม เอ ซี วี ไปก่อน ไปที่น้ำมันก่อน น้ำมันเนี่ยเราแนะนำเป็นสามตัวก็คือน้ำมันมะกอกเนาะ ตัวไหนก็ได้ แต่ว่าตัวเนี้ยมักจะทอด เอ่อ มันจะทอดไม่ได้นะคะ ต้องทานเป็นแบบสองตัวนี้ถ้าจะทอด แล้วก็เป็นข้ามไปเลย เป็นน้ำมันมะพร้าว แต่ที่เนี่ยคือแพง อาจจะต้องไปหาที่ท็อป ที่ท็อปจะถูกกว่า แล้วอีกตัวหนึ่งคือเป็นน้ำมันหมูที่เจียวเอง เรามาเร็วมากเลย คืออันนี้เขาเรียกว่า เอ ซี วี นะคะ Apple Cider ถามว่าจำเป็นต้องกินไหม ยังไม่จำเป็นต้องกินนะคะ สำหรับมือใหม่ อยากให้ปรับอาหารไปเรื่อยๆก่อน แล้วก็ค่อยๆเพิ่ม แต่ข้อดีของมันมีอยู่ เดี๋ยวไว้จะมาอัดคลิปแยกให้นะคะ ก็ที่นี่ก็มีขายเหมือนกันนะ ท้ายที่เราจะพาไป โอเค กะทิกินได้นะคะ คือมันต้องเป็นกะทิแท้แบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวโซนสุดท้ายที่เราจะพาไป ก็คือ โซนญี่ปุ่น เราตั้งชื่อโซนว่ามันคือโซนญี่ปุ่น อันนี้มันจะมีคิโคแมนนะคะ ที่เราใช้ในการปรุงอีกตัวหนึ่ง นอกจากน้ำปลา จะมีคิโคแมนอยู่ คิโคแมน มันจะมีขวดแบบนี้นะคะ กับขวดฉลากน้ำเงินฟ้า กินได้ทั้งสองตัว แต่ว่าฉลากน้ำเงินฟ้าก็คือจะมีความแบบเป็นอย่างเงี้ยเป็นถูกกว่า แต่ว่าอันนี้ก็อร่อยเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะเอาไปถามแม่ว่าแม่จะเอาแบบไหน แต่เราคิดว่าแม่น่าจะเอาขวดนี้ ราคาพอกันนะจริงๆ คิโคแมน เดี๋ยวไปถามแม่ก่อนว่าแม่เอาไหม สุดท้ายมามีก็จะเป็นผู้นำของบ้านเราอยู่ดี ไปภายในความเวียนหัวนะคะ คือวันนี้คนเยอะมาก เพราะว่าเขามากักตุนกันแหละ ก็ของที่ได้ก็คือจะประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไปฮอให้ดูว่ามีอะไรบ้าง
เครื่องปรุงอื่นๆนะคะ ไว้เราจะอัดคลิปหน้าให้ดูนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย